เมื่อเร็วๆนี้จีนจัดให้เครื่องกังหันของโครงการกำเนิดไฟฟ้าด้วยพลังงานลมทางทะเลที่อยู่ห่างไกลที่สุดของจีน เครื่องแรกได้เชื่อมโยงกับเครือข่ายกระแสไฟฟ้าแห่งประเทศจีน จีนประสบผลสำเร็จคืบหน้าแบบก้าวกระโดดในการกำเนิดไฟฟ้าด้วยพลังงานลมทางทะเลที่อยู่ห่างไกล ความสำเร็จของโครงการนี้พิสูจน์ว่าการกำเนิดไฟฟ้าด้วยพลังงานลมทางทะเลที่ห่างไกล ได้ขยายขอบเขตการประยุกต์ใช้พลังงานลมได้มากยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ใบกังหันลมซึ่งเป็นเครื่องกังหันเบอร์เก้าเริ่มหมุนเหนือน่านน้ำทางทะเลภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเขตต้าเฟิงเมืองเอียนเฉิง จีนกำลังใช้ความพยายามในการเพิ่มกำลังการผลิตอย่างเต็มความสามารถ เมื่อบรรลุเป้าหมายการผลิตแล้ว โครงการดังกล่าวสามารถจัดส่งพลังงานไฟฟ้าสะอาดให้กับเครือข่ายไฟฟ้าของจีนโดยเฉลี่ยต่อปีประมาณ สองพันหกร้อย ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง สามารถตอบสนองกระแสไฟฟ้าให้กับครัวเรือนที่มีสมาชิก สาม คน จำนวน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านครัวเรือนได้ อย่างไรก็ตามทั่วโลกมีทรัพยากรพลังงานลมทางทะเล ที่สามารถกำเนิดไฟฟ้าได้มากกว่า เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น ล้านกิโลวัตต์ แต่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่น่านน้ำห่างไกล แต่ที่ผ่านมาได้มีการประยุกต์ใช้ ซึ่งมีสัดส่วนไม่เกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์